ชิลเวลล์ครับที่ จะพลาดการลงเล่นนะครับให้กับเชลซีไปจนจบฤดูกาลเลยแน่ๆนะครับ โก ดอท คอม รายงานเพิ่มเติมว่าเชลซีเนี่ยจะพยายามเจรจากับเอเวอร์ตันในการดึงตัวลูก้าดีนเนี่ยด้วยสัญญายืมตัว หก เดือนในเดือนมกราคมนี้ โอ้โหบิ๊กแมตช์เกมคู่ดึกตีสามครับเลสเตอร์เจอกับลิเวอร์พูลผลพลิกล็อกมากๆนะครับ
Blue Today อัปเดตข่าวสารของเชลซี
สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆสิงห์บลูทุกท่านครับ เจอกับผมปาล์มสามบาทห้าบาทกับการอัปเดตข่าวสารของเชลซีนะครับ รวมไปถึงถ้ามีเรื่องราวอื่นๆที่น่าสนใจนะครับ ผลฟุตบอลเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาไฮไลท์ รวมไปถึงข่าวของสโมสรอื่นๆเนี่ยก็จะหยิบยกมาเล่าให้กับทุกท่านได้รับฟังกันในยามเช้าแบบนี้ในช่วงของ Blues Today นะครับแต่ก่อนที่จะไปติดตามเรื่องราวข่าวร้ายอาการบาดเจ็บของเบนชิลเวลล์นะครับ แล้วก็เรื่องของการเสริมทัพวันนี้มีข่าวมาฝากเยอะแยะมากมายเลยนะครับ รวมไปถึงไฮไลท์ของฟุตบอล Premier League นะครับ ขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีกันเหมือนเดิมครับ สำหรับใครที่กำลังมองหารถยนต์นะครับ ฝากด้วยเลยฮะ รถยนต์เอ่อ Suzuki Celerio นะครับ แหมใช้เงินเพียงแค่ สามแสนสองหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นนะฮะ คุณก็มีโอกาสจะเป็นเจ้าของรถยนต์ Suzuki Celerio นะครับ ก็ใครสนใจนะครับ ไปดูกันได้ที่โชว์รูมทั่วประเทศนะครับ เป็นเจ้าของกันได้ง่ายๆเลยนะฮะ แค่ สามแสนสองหมื่นแปดพัน บาท แล้วก็ผ่อนเพียงแค่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อเดือนเท่านั้น ถือว่าใครกำลังมองหารถยนต์คันแรกแนะนำเลยครับ Suzuki Celerio นะครับ แล้วก็ขอบคุณเครื่องดื่มสิงห์เลมอนโซดารวมไปถึงสิงห์ยูสุเลมอนโซดาด้วยนะครับ คืนนี้เชลซีมีโปรแกรมเตะกันดึกนะครับ แนะนำว่าให้มีเครื่องดื่มทั้งสองอย่างเนี่ยติดเอาไว้ในตู้เย็นนะฮะ ดูฟุตบอลไปด้วยดื่มไปด้วยก็จะสดชื่นตลอด เก้าสิบ นาที แล้วก็ฝากไปกดไลค์เพจของสิงห์ World of Football กันด้วย จะได้ติดตามคอนเทนต์ดีๆของเชลซี ซึ่งนอกจากเราจะมีรายการสิงห์ World of Football Guru Live นะครับ วันจันทร์เดือนละสองครั้งแล้วเนี่ยเรายังมีคอลัมน์ ผมยังเขียนคอลัมน์หลังเกมเชลซีทุกวันจันทร์ยังไงฝากไปติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับ วันนี้ก่อนอื่นเลยฮะ ก่อนที่จะไปดูไฮไลท์การแข่งขันบอลเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาพลิกกันระเนระนาดนะครับ อย่าลืมวันนี้เนี่ยนอกจากเชลซีจะเตะกันดึกแล้ว อย่าลืมเชียร์ทีมชาติไทยกันด้วยนะครับ วันนี้มีโปรแกรมลงสนามพบกับอินโดนีเซียใน เอ เอฟ เอฟ Suzuki ครับ นัดแรกนะครับจะเตะกันในเวลา หนึ่งทุ่มครึ่ง เพราะฉะนั้นแฟนบอลบ้านเราก็จะได้ดูทั้งทีมชาติไทยในหัวค่ำแล้วก็ตอนดึกไปดูเชลซีกันด้วยยังไงฝากติดตามนะครับเอามาดูไฮไลท์การแข่งขันเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมากันหน่อยนะครับ โอ้โหบิ๊กแมตช์เกมคู่ดึกตีสามครับเลสเตอร์เจอกับลิเวอร์พูลผลพลิกล็อกมากๆนะครับเลสเตอร์นี่ สี่ห้า เกมหลังพวกเขาแทบไม่ชนะเลยนะฮะเกมที่ชนะมีเกมเดียวคือชนะนิวคาสเซิล สี่ศูนย์ เมื่อคืนนี้เนี่ยทุกสำนักเทไปหน้าตักให้ลิเวอร์พูลเนี่ยดูดีกว่าเยอะ เพราะว่าเลสเตอร์ขาดตัวหลักโอ้โหยาวเป็นหางว่าวเลยครับไลอันเบอร์ทรานฮาวิบาลิคาโดเปเรราคลากาซูยุนชูแต่ปรากฏว่านะครับ ลิเวอร์พูลครับที่เจอเซนเตอร์วิลฟริดเอดิดี้กับดานิเอลอามาตี้เจาะเลสเตอร์ไม่ได้ครับแล้วกลายเป็นเลสเตอร์ชนะได้ครับพลิกล็อกเฉยเลย หนึ่งศูนย์ ได้ประตูจากอาเดโมล่าลุกแมนนาทีที่ ห้าสิบเก้า ก็เลยทำให้ลิเวอร์พูลแพ้ไปนะครับส่วนคู่อื่นที่เตะกัน สี่ทุ่มเนี่ยคริสตัลพาเลซชนะนอริชไป สามศูนย์ ครับก็ได้ได้จากออสเน่เอดูอาร์ดเป็นจุดโทษนาทีที่แปดนะชองฟิลิปมาเตต้านาทีสามสิบแปดแล้วก็เจฟฟี่ชลุปนาทีสี่สิบสองนี่ขนาดไม่มีปาติกเวร่ายืนคุมทีมข้างสนามวิลฟรีดซาฮาติดโทษแบนแต่ว่าหลังจบเกมนี่โอ้โหน่าเศร้าใจสำหรับนอริชนะครับแฟนบอลนอริชตะโกนด่าทางบิลลี่กิลมอร์ครับตัวที่ยืมมาจากเชลซีเนี่ยว่าให้กลับไปซะนะครับใช้คำว่า fuck off เลยนะเขาบอกให้กลับไปนะฮะกลับไปอยู่ที่เชลซีเหมือนเดิมนะฮะอ่ะถ้าไม่อยากได้ก็กลับครับเพราะทีมเองตกชั้นแน่กลับดีกว่าสำหรับบิลลี่กิลมอร์นะครับขณะที่เกมเซาท์ตันกับสเปอร์นี่ก็พลิกล็อกครับโอ้เซาท์ตันที่ฟอร์มสะดุดมาเรียกว่า สี่ห้า เกมหลังสุดนี่ก็ชนะแค่เกมเดียวเสมอกับสเปอร์เฉยเลยครับก็เป็นฝ่ายนำก่อนด้วยจากเจมส์วอร์ดพราวนาที ยี่สิบห้า ก่อนที่สเปอร์มาตีเสมอจากจุดโทษของแฮร์รี่เคนในช่วงท้ายครึ่งแรกนาที สี่สิบเอ็ด นะครับก็จบเกมเสมอกันไป หนึ่ง ประตูต่อหนึ่งอีกคู่หนึ่งก็ถือว่าพลิกล็อกครับเพราะว่าทางเวสต์แฮมก็ไม่ชนะใครมาเลยแต่จริงๆแล้วเนี่ยวัตฟอร์ดก็ใช่ย่อยครับเพราะว่าเกม ห้า เกมหลังสุดก็ถือว่าแพ้รวดมาเลยปรากฏว่าเวสต์แฮมบุกมาถล่มไปได้ สี่ ประตูต่อหนึ่งครับก็วัตฟอร์ดนี่ทะลึ่งนำก่อนนะจากเอมิเรลเดนิสนาทีที่สี่ วัตฟอร์ดโดนรัว สี่ ประตูรวดเลยครับจากโทมัสซูเชกนาที ยี่สิบเจ็ด ซาอิดเบนรามานาที ยี่สิบเก้า มาร์คโนเบิลไปจุดโทษครับนาที ห้าสิบแปด แล้วก็นิโคล่าวาลาซิชครับมายิงฝังครับนาที เก้าสิบบวกสองครับทำให้เวสต์แฮมครับบุกมาถล่มวัตฟอร์ดกระจุยเลยครับ สี่ ประตูต่อหนึ่งไปอัปเดตตารางคะแนนกันหน่อยครับหลังจากลิเวอร์พูลแพ้นะครับก็เลยทำให้แมนซิตี้เนี่ยโอ้เป็นจ่าฝูงแบบสบายๆครับ สิบเก้า นัด สี่สิบเจ็ด คะแนนนำอันดับสองลิเวอร์พูลหกแต้มนำเชลซีอันดับสาม หกแต้มลิเวอร์พูลกับเชลซีเนี่ยแต้มเท่ากันนะครับแต่ว่าประตูได้เสียลิเวอร์พูลดีกว่าขณะที่อันดับสี่อาร์เซนอลจี้มาแล้วครับมี สามสิบห้า ตามเอ่อทางด้านของเชลซีไม่ห่างและเวสต์แฮมที่ชนะอยู่อันดับห้าครับตามอาร์เซนอลอยู่สี่แต้มสเปอร์แข่งน้อยเขาเพื่อนอันดับหกแล้วก็แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอันดับเจ็ดนะครับส่วนท้ายตารางก็ดูแล้วเริ่มเห็นแววแล้วครับสองทีมก็คือนอริชกับนิวคาสเซิลรวมไปถึงเบอร์ลี่ก็มีโอกาสเหมือนกันนะครับอ่ะนี่ก็เป็นผลการแข่งขัน Premier League เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาวันนี้เดี๋ยวมีเชลซีลงเตะด้วยเรื่องของการวิเคราะห์วิจารณ์เดี๋ยวผมขออนุญาตแยกไปอีกคลิปแล้วกันนะครับก็ ข่าววันนี้ที่น่าสนใจน่าจะเป็นข่าวใหญ่เลยนะครับก็คือเรื่องของเบนชิเวลครับที่ จะพลาดการลงเล่นนะครับให้กับเชลซีไปจนจบฤดูกาลเลยแน่ๆนะครับก็จากการยืนยันของสื่อหลายสำนักอย่างอดัมนิวสันสื่ออย่างฟุตบอลลอนดอนก็รายงานว่าเบนชิเวลจะไม่ได้เล่นเลยนะครับหลังจากเข้ารับการสแกนอาการบาดเจ็บเมื่อวานนี้ซึ่งผลสแกนชี้ว่าต้องพักนะฮะแล้วก็เข้ารับการผ่าตัดที่เอ็นหัวเข่านะครับ เอ ซี แอล และการผ่าตัดน่าจะเริ่มในวันพรุ่งนี้หรือว่าในวันนี้นะครับขณะที่ไซมอนฟิลิปก็รายงานเหมือนกันครับเหมือนกับ ที่ The Athletic รายงานครับว่าชิเวลจะเข้ารับการผ่าตัด เอ ซี แอล ในสัปดาห์นี้นะครับซึ่งแมตต์ลอก็รายงานในลักษณะ คล้ายๆกันเลยครับเหมือนกันเลยว่า น่าจะมีการต้องผ่าตัดทาง เอ ซี แอล เหมือนกันนะครับก็ตอนแรกประคับประคับประคองประคบประหงมกันมาว่าเอ๊ะจะไม่ต้องผ่าตัดหรือเปล่าแต่สุดท้ายเนี่ยก็ ต้องผ่านะครับเพราะฉะนั้นปิดเทอมยาวแน่นอนสำหรับทางด้านของเบนชิเวลยังไงก็ขอให้กลับมาให้เร็วนะครับแมตต์ลอเนี่ย นะครับเขา ลงข้อมูลเรื่องราวไว้ในช่วงหลังจากเมื่อวานจบรายการสิงห์บลูคาเฟ่สักพักเนี่ยเขาก็บอกว่าต้องผ่าครับทุกสำนักนี่ต้องผ่าครับยังไงก็ต้องผ่านะครับก็เขาบอกว่า เบนชิเวลต้องพักแข้งจนจบฤดูกาลนี้และอาจจะพลาดการลงสนามในช่วงฤดูกาลหน้าด้วยการตัดสินใจครั้งสำคัญสำหรับเชลซีครับว่าจะเซ็นสัญญานักเตะเข้ามาหรือไม่หรือมีทางเลือก อื่นๆที่มีความเป็นไปได้หรือเปล่าในเรื่องนี้นะครับซึ่งพอพูดเรื่องของการเซ็นสัญญาเนี่ยโอ้โหพอข่าวชิเวลมาปั๊บเนี่ยนะข่าวเรื่องการเซ็นสัญญามีเพียบเลยอย่างฟาบริซิโอ โรมาโน่ครับก็รายงานว่าเชลซีกำลังพิจารณาทางเลือกในตำแหน่งแบ็กซ้ายอย่างหนักนะครับโดยมีชื่อของลูก้าดีนและเซคิโอเดสครับเป็นตัวเลือกลูก้าดีนของเอเวอร์ตันนะครับเซคิโอเดสนะฮะของเอ่อทางบาร์เซโลนานะแต่ว่าการเจรจายังไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับในขณะที่นิคลาสทาเกียฟิโกนั้นก็มีการพูดคุยกันเมื่อหลายสัปดาห์ก่อนขณะที่ โก ดอท คอม นะครับก็รายงานว่าเอเมอร์สันพาเมรี่และก็เอียนมาสเทนนะครับเป็นนักเตะที่เป็นไปได้สูงที่เชลซีอาจจะดึงตัวกลับมาในเดือนมกราคมนี้แต่รายละเอียดเรื่องการดึงตัวกลับมาเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับออปชั่นที่ทำกับโอลิมปิกลียงแล้วก็โคเวนทรีถ้าใครนึกภาพไม่ออกนึกถึงคอนอร์กัลลาเกอร์กับบิลลี่กิลมอร์ครับที่ ออปชั่นก็คืออาจจะเขาทำไว้ว่าเฮ้ยลงเล่นครบสิบนัดไม่สามารถดึงตัวกลับได้ลงเล่นครบสิบห้านัดไม่สามารถดึงตัวกลับได้ต้องไปดูออปชั่นตรงนี้ครับเพราะฉะนั้นอยู่ดีจะไปสุ่มสี่สุ่มห้าดึงเอเมอร์สันพาเมรี่มาก็คงไม่ใช่นะฮะขณะเดียวกันครับ โก ดอท คอม รายงานเพิ่มเติมว่าเชลซีเนี่ยจะพยายามเจรจากับเอเวอร์ตันในการดึงตัวลูก้าดีนเนี่ยด้วยสัญญายืมตัวหกเดือนในเดือนมกราคมนี้อันนี้เป็นข่าวจากนิซ่ากินเซล่า โก ดอท คอม ซึ่งมองคล้ายกันกับดิมาซิโอครับเขาบอกว่าต้องการยืมตัวลูก้าดีนเหมือนกันหกเดือนนะครับซึ่งถือเป็นออปชั่นที่ดีนะครับในมุมผมเนี่ยคือลูก้าดีนเนี่ยกับเอเวอร์ตันหลายคนสงสัยว่าเฮ้ยจะดีพอหรือเปล่าลูก้าดีนกับเอเวอร์ตันเนี่ยที่ช่วงนี้ไม่ค่อยได้เล่นเนี่ยประเด็นคือเขาไปมีปัญหากับราฟาเอลเบนิเตสครับไม่ใช่ว่าเขาฟอร์มตกคือที่ผ่านมาเราผมบอกสถิติข้อมูลเพิ่มเติมนะฮะเราเห็นว่าลูก้าดีนเนี่ยเป็น แบ็กซ้ายที่มีสถิติในการเปิดบอล cross บอลได้แม่นขึ้นสถิติ top assist เลยของเอเวอร์ตันแล้วยิ่งผมในมุมมองผมนะคือผมไม่ได้เชียร์ลูก้าดินส่วนตัวแต่ผมรู้สึกว่า หนึ่ง เขาผ่านการเล่น Premier League ปรับตัวได้แล้ว ผมว่าเขาเป็นผู้เล่นในระดับ top คนหนึ่งของเอเวอร์ตันในทีมถ้าคุณนึกถึงคาเวิร์ดเลวินถ้าคุณนึกถึงริชาร์ลิสันผมว่าลูก้าดินคือหนึ่งในนั้นในบรรดาแผงเกมรับเนี่ยเยอรี่มีน่านะครับเอ่อเมสันโฮเกตนะครับหรือว่าจะเป็น คนอื่นๆเนี่ยนะครับผมว่า ทอมเดวิสเออขอไปเอ่อทางด้านแบ็กซ้ายเนี่ยอย่างลูก้าดีนเนี่ยนะฮะก็ดูมีภาษีดูค่อนข้างจะมีชื่อชั้นชื่อเสียงดีกว่าคนอื่นๆด้วยซ้ำนะครับหรือแม้กระทั่งไมเคิลคีนก็ดีนะฮะเซมุสโคแมนเนี่ยผมว่าลูก้าดีนคือยอดเยี่ยมและที่สำคัญนะครับลูก้าดีนเคยเล่นให้กับทั้งเปเชนะฮะเคยอยู่กับบาร์เซโลนานะครับแล้วก็ดีกรีปัจจุบันคือทีมชาติฝรั่งเศสนะครับถึงแม้ว่าจะเป็นตัวสำรองก็ตามเพราะฉะนั้นทางเลือกตัวนี้ในมุมส่วนตัวผมผมแนะนำครับยิ่งถ้าเป็นยืมตัวยิ่งคุ้มค่าใช้ในช่วงเวลาที่เบนิเตสกับ ลูก้าดีนกำลังมีปัญหาแบบนี้ผมเชื่อว่า work นะฮะยืมมาก่อนนะครับขณะเดียวกันครับก็มีรายงานว่าเอเวอร์ตันเนี่ยก็ต้องการดึงตัวรอสบัคลีย์ไปร่วมทีมด้วยสัญญายืมตัวในเดือนมกราคมเนื่องจากราฟาเอลเบนิเตสเนี่ยต้องการเสริมความแข็งแกร่งให้กับทีมในช่วงครึ่งฤดูกาลหลังนะครับนอกจากนี้เนี่ยมีรายงานว่าทูเคิลแล้วก็ สภาพทีมเขากำลังดูสภาพทีมครับทูเคิลกำลังรอดูว่าแวร์เนอร์ลอฟตัสชีคและไคฮาวเวิร์สจะอยู่ในสภาพที่พร้อมลงเล่นในเกมเจอกับไบรตันในกลางสัปดาห์นี้ไหมครับหลังจากทั้งสามคนต้องแยกไปกักตัวเพราะโควิดอันนี้เป็นข่าวจากการเดียนแต่นะครับจากภาพการซ้อมล่าสุดนะครับเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมากองเต้ไคฮาวเวิร์สคริสเซนเซนแล้วก็ฮาคิมซีเยกมีส่วนร่วมกับการซ้อมทั้งหมดนะครับอันนี้ถือว่าเป็นข่าวดีส่วนที่หายไปคือเตียโกซิลวา เอ่อติโมแวร์เนอร์แล้วก็เห็นข่าวว่าลอฟตัสชีคเพราะฉะนั้นเนี่ยกองเต้ฮาวเวิร์ดคริสเซนเซนซีเยกมีโอกาสอย่างน้อยมีชื่อเป็นตัวสำรองถ้าดูจากตรงนี้นะฮะผมเชื่อว่าลูกาคูมีโอกาสสตาร์ทเป็นตัวจริงด้านหลังอาจจะเป็นโอดอยกับเมสันเมาส์อ่ะเดี๋ยวไปว่ากันในส่วนของการวิเคราะห์วิจารณ์นะครับขณะเดียวกัน นะฮะมีรายงานเพิ่มเติมครับว่าเอ่อ ทางนาโปลีครับมีข่าวซื้อขายเพิ่มเติมนาโปลีกำลังพิจารณาที่จะดึงมาลองซาไปร่วมทีมอันนี้เป็นข่าวจากฟุตบอลอิตาเลียเมื่อวานนี้มีข่าวซารี่จะเอาโอดอยนะวันนี้จะเอามาลองซาแล้วแต่ว่า โก ดอท คอม รายงานว่าเชลซีจะไม่ปล่อยมาลองซาออกจากทีมเด็ดขาดในซีซั่นนี้หลังจากมีรายงานยืนยันว่าเบนชิเวลต้องพักยาวจากการผ่าตัด เอ ซี แอล ก็จริงฮะก็ถ้าเบนชิเวลไปเนี่ยมาลองซาเล่นเซนเตอร์ฝั่งซ้ายเล่นแบ็คได้เล่นวิงได้ก็ต้องเก็บเอาไว้ขณะที่มาก้ารายงานว่าเรอัลมาดริดเนี่ยให้ความสนใจรีสเจมจริงๆนะครับหลังจากเมื่อวานนี้เป็นข่าวฮือฮาเรื่องเอเดนาซาผมว่าลือแต่ว่ามาก้าเนี่ยสื่อในสเปนมั่นใจ ว่าเรอัลมาดริดสนใจรีซเจมส์จริงๆนะครับขณะที่อนาคตของรูดิเกอร์ยังคงวุ่นวายครับเมื่อนักเตะต้องรอให้เรอัลมาดริดจัดการเรื่องแผนการทำทีมในอนาคตให้เสร็จซะก่อนนะฮะว่าเอ็มบัปเป้หรือเออร์ลิงฮาแลนด์จะย้ายมาร่วมทีมหรือเปล่าเนื่องจากมาดริดเองก็ยังค่อนข้างพอใจกับเซนเตอร์แบ็กของทีมในตอนนี้อันนี้เป็นข่าวจากอาร์สสื่อในสเปนนะครับขณะเดียวกันครับสื่อของบาร์เซโลนาท้องถิ่นรายงานว่าเซซ่าอาร์สปริเกตาใกล้มากๆที่จะย้ายไปร่วมทีมบาร์เซโลนาโดยเขาบอกว่ามีการบรรลุข้อตกลงบางส่วนแล้วด้วยที่จะร่วมทีมบาร์ซ่าในช่วงฤดูกาลหน้านะครับอันนี้ใจเย็นๆไว้นะแฟนเชลซีอย่าเพิ่งไปซีเรียสครับอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับขณะเดียวกันครับมีบทสัมภาษณ์ของกองเต้ครับให้สัมภาษณ์สาเหตุที่เขาตัดสินใจย้ายมาร่วมทีมเชลซีครับเขาบอกหลังจากเลสเตอร์คว้าแชมป์ Premier League เนี่ยเอเย่นก็บอกผมว่าเชลซีต้องการตัวเขาครับผมรู้สึกว่าผมและอันโตนิโอคอนเต้มีเคมีที่เข้ากันได้ผมสัมผัสได้ว่าเขารู้ดีว่าต้องการอะไรต้องการให้เขาทำอะไรที่เชลซีนะครับและต้องการอะไรจากตัวเขามันเป็นเหตุผลหลักที่ทำให้ผมตัดสินใจย้ายมาเชลซีและผมไม่เคยเสียใจแม้นิดเดียวครับกับการย้ายมาร่วมทีมเชลซีนะครับขณะเดียวกันครับมีบทสัมภาษณ์ของโรเมลูลูคาคูครับลูคาคูบอกว่าผมและโค้ชมีการพูดคุยกันหลายครั้งครับเขาต้องการให้ผมเล่นแบบไหนผมบอกว่าผมเล่นได้หลายมิติมันเป็นการตัดสินใจของเขาว่าต้องการให้ผมเล่นในรูปแบบไหนผมก็พร้อมเล่นในแบบที่โค้ชเห็นว่าเหมาะสมไม่ว่าจะในรูปแบบการวิ่งสอดหาพื้นที่ว่างการเล่น pressing แดนบนหรือว่าการยืนค้ำในแดนหน้านี่คือความหลากหลายที่ผมฝึกฝนมานานหลายปีผมแค่รอโอกาสที่จะเหมาะสมเพื่อแสดงมันให้เห็นอันนี้เป็นบทสัมภาษณ์ของเขากับ อี เอส พี เอ็น ของบราซิลนะครับขณะที่เรื่องราวอื่นๆที่น่าสนใจครับมีบทสัมภาษณ์ของทูเคิลหลังเกมกับเอ่อก่อนเกมขออภัยกับไบรตันเขาบอกว่าเขาชอบทีมไบรตันมากๆนะครับผมคิดว่าเป็นสโมสรที่ยอดเยี่ยมและมีโค้ชที่ยอดเยี่ยมด้วยวิธีการเล่นเขาค่อนข้างโอเคเลยวิธีการเล่นเกมถ้าคุณเปิดดูทีวีคุณจะเห็นครับว่าแนวคิดหรือว่าวิธีการเล่นของเขาเนี่ยเป็นอย่างไรนะครับขณะเดียวกันโทมัสทูเคิลก็ให้สัมภาษณ์แล้วก็มีความเห็นว่าทูเคิลเนี่ยอาจจะเลือกผู้เล่นที่ได้รับการฉีดวัคซีน สอง ครั้งนะครับหรือฉีดมาแล้วสองโดสเนี่ยในการเล่นกับ ทีมลิวใน ยู ซี แอล รอบ สิบหก ทีมสุดท้ายเท่านั้นคือใครที่ฉีดสองเข็มแล้วเนี่ยจะได้เล่นในเกมที่เจอลิวเพราะว่ารัฐบาลฝรั่งเศสยืนยันครับว่าการฉีดวัคซีนสองเข็มเนี่ย สำหรับนักกีฬาอาชีพมีผลบังคับใช้ในประเทศตั้งแต่วันที่ สิบห้า มกราคมนี้ขณะเดียวกันข่าวปิดท้ายครับมีเรื่องของฟอร์ราน ตอเรสที่เปิดตัวกับบาร์เซโลนาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับหลังย้ายมาด้วยค่าตัว ห้าสิบห้า ล้านยูโรพร้อม add-on หรือว่า option อีก สิบ ล้านยูโรเซ็นกัน ห้า ปีครับ จนถึงมิถุนายนปี สองพันยี่สิบเจ็ด เขาบอกค่าฉีกสัญญาเนี่ย หนึ่งพัน ล้านยูโรนะครับแล้วก็ปิดท้ายนะครับอ่าน่าจะประมาณนี้ข่าวโอ้โหนี้เยอะแยะเดี๋ยวนอกจากคลิปวิเคราะห์เดี๋ยวผมลงแยกให้ต่างหากนะครับแล้วก็ปิดท้ายวันนี้มีไลฟ์พิเศษครับตอนหนึ่งทุ่มหลังจากผมจบรายการที่ เอฟ เอ็ม เก้าสิบเก้า จะมีไลฟ์สดคุยบอลไทยก่อนเกมที่จะเจอกับอินโดนีเซียกับพี่ชัยสรุตหรือว่าชัยเอเชียฝากติดตามกันด้วยไลฟ์ตั้งแต่หนึ่งทุ่มจนถึงหนึ่งทุ่มครึ่งแล้วเราก็มาลุ้นฟุตบอลไทยกันต่อนะครับก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับแล้วเจอกันใหม่ในโอกาสหน้าอย่าลืม Subscribe ช่องปาล์มสามบาทห้าบาทด้วยนะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ แล้วก็สวัสดีครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามชมคอนเทนต์ของปาล์มสามบาทห้าบาทนะครับ ใครไม่อยากพลาดสิงห์บลูคาเฟ่ Blue Today หรือว่าคอนเทนต์อย่างเชลซีดีเดย์อย่าลืมกดติดตามช่องปาล์มสามบาทห้าบาทนะครับจุ๊ก